ไอ้ช่องตายอย่างเงี้ย ตายแล้วเหรอ นะครับพี่น้อง ไปสองตัวครับพี่น้อง คือตัวบักเอฟเลยครับ ครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ วันนี้กับพบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นคือเก่านะครับผม สำหรับเช้านี้กับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม พอดีว่า ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้องเนาะ ต้นต้นหนาวแล้วครับพี่น้อง พอดีว่าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่น เมื่อใส่ลอบกบไว้ กลับไปเบิ่งว่ามื้อนี้ สิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเพราะว่าเป็นการใส่ลอบกบครั้งแรกช่วงปลายฝนต้นหนาวครับผมนะครับเบิ่งบรรยากาศครับผม ครับ เริ่มมีหมอกแล้วครับผมพี่น้อง ช่วงต้นหนาวครับพี่น้องไปเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเพราะว่าเมื่อช่วง ตอนแลงเมื่อวานนี่ก็หกโมงกว่าพี่น้องที่มาใส่ลอบกบไปเพราะว่ามันหกโมงกว่าช่วงนี้ก็มืดแล้วพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งสำหรับ เหยื่อมื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เป็นเฮ็ดเป็นเหยื่อ เหยื่อปลาเป็นพี่น้อง เหยื่อเป็นคือว่าเป็น เป็นไอ้ เป็นปลาเข็งครับพี่น้อง เป็นเหยื่อปลาเข็งปลาเข็งแล้วก็ใส่โฟมพี่น้องอาจจะบ่ได้ให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่า บ่มีโอกาส ได้ถ่ายเพราะว่ามัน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 มืดแล้ว <laughs> ก็เลยก็เลยมาถ่ายตอนมายามทีเดียวพี่น้องไปลุ้นไปยามกันครับพี่น้องว่าจะได้หรือบ่ได้พี่น้องสำหรับเช้านี้ครับพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี้ มีมีมีอยู่รอบหนึ่งครับกำลังไปใส่ลอบแต่ว่าเห็นกบเฒ่ากบหนึ่งครับ มันมันมันเมียบมันเมียบแบบในพงหญ้าครับพี่น้องก็เลยไปจับได้ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องแสดงว่ามันมีกบ ก็ไปเบิ่งว่าเช้านี้สิมีแต้มบ่ครับพี่น้องไปดูนำไปยามนำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศรอบเช้าครับพี่น้อง อาจจะมีหมอกนิดนึงนะพี่น้องตอนเช้าครับผมไปครับ น้ำหมอกลงหลายครับพี่น้องเช้านี้ครับพี่น้อง นะครับ นะตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องไปให้ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะมีแต้มบ่ครับพี่น้องเช้านี้ครับพี่น้องไปครับ เป็นได้ในพี่น้องเช้าหลังแรก เกือบหกโมงเช้าแล้วครับพี่น้องยังมืดอยู่ครับ หลังแรกก็เป็นทางน้ำไหลเนอะพี่น้องคือเก่า เคยมีปลาบืนแถวๆนี้พี่น้อง ใส่ไว้ติดสระ โอ้เงียบพี่น้อง อืดบ่มีแต้ม อู้ยปลาตายเบิดพี่น้องเอ้ย บ่มีแต้มครับ โอ้เสียดาย หมายสวยอยู่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ครับไปลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่สองครับ หลังแรกก็ฟ้าวแล้ว <laughs> นี่ครับเคยมาใส่เบ็ดอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เลยไปใส่ลอบกบเบิ่ง น้ำมันแห้งหลาย โอ้เงียบพี่น้อง หลังที่สองก็เงียบ อืมบ่เข้าพี่น้อง ครับลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่สามพี่น้องโอ้สองหลังเงียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง อืด โอ้ มันมีแต้มพี่น้อง ปลาตายเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ครับลุ้นต่อไปครับพี่น้อง สามหลังบ่มีแต้มเลยพี่น้องเอ้ย หลังที่สี่โอ้ เงียบเข้าพี่น้อง อืม อย่าอยู่เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ลุ้นต่อครับโอ้ละสี่หลังเราบ่มีแต้มเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นต่อครับพี่น้อง ลุ้นต่อครับหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้าก็เงียบพี่น้องเอ้ย อืมเงียบ เอ้า บ่เงียบพี่น้อง มีแต้มพี่น้อง นี่เมียบอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่หนึ่งแต้มพี่น้อง เอา มีหนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มองนี่ครับที่นี่นุ่มจากตัดผ้านี่ครับ จับกบใหญ่ไปตัวนึงอยู่เนี่ยครับนี่ป้าเนี่ยครับ ได้ไปตัวนึง นี่ตัวที่สองพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้มันมันมัน ตัวแรกครับพี่น้องไปครับ แต้มแรกพี่น้อง โอ้ใส่บักบิ๊กเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ยะ พี่พี่น้องเอ้ย อ้าย แต้มใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวบักเอฟ ไปพี่น้อง หนึ่งแต้ม ไปพี่น้อง ไปครับไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ครับรุ่นต่อไปพี่น้อง โอ้งูพี่น้อง เป็นแบบแบบ อืม อืม ว่างเลยพี่น้องเอ้ย งูจะเข่าเมื่อกี้พี่น้อง อ๋อ ครับรุ่นหลังต่อไปครับรุ่นต่อครับพี่น้องเอ้ย สิมีแต้มอยู่บ่ อ่ะ มีติ่งติ่งพี่น้อง ปูหรือปลา โอ้ ทำเป็นปูพี่น้องเอ้ย โอ้ ปูพี่น้องกับปลาเข็ง โอ้ ไปครับลุ้นต่อพี่น้อง รุ่นนี้ลังพี่น้อง โอ้ สงสัยจะเป็น ปูเราพี่น้องเลย โอ้ยปูอีกแล้วพี่น้อง เป็นปูพี่น้องไปครับ อย่างต่อไปครับอีกสองหลังครับ ครับ ยามมือพี่น้อง คือเงียบแท้เศร้านี่ เดี๋ยวแต้มเดียว เมื่อคืนจับได้แต้มหนึ่ง โอ้ย ตัวติ่งเลยพี่น้องเลย เงียบ เงียบเหงาลุ้น โอ้ยบ่มีอย่างพี่น้องเลย มีแต่ปลาเข็งคือเก่าครับพี่น้องไปหมุนต่อครับพี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับ ครับตัวหลังสุดท้ายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแต้มเดียวพี่น้อง ส่วนเมื่อคืนก็ ที่ตอนมาใส่กับตะครุบได้ไปตัวนึงครับกำลังใส่รอบเห็นมัน เมียบอยู่ หม่องเดียวกันเลยครับผมสองแต้ม หลังสุดท้าย ทางมั่งไหลเนี่ยพี่น้องใส่ไว้ เงียบ โอ้เงียบเลยพี่น้องเลย มีติ่งเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ได้หนึ่งแต้มพี่น้อง ก็ถือว่าได้กบเฒ่าอยู่ครับพี่น้องได้กบเฒ่ามาแต้มหนึ่งพี่น้อง สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาตัวหนึ่งกันพี่น้องหม่องเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนกำลังใส่เนี่ยเห็นมันเมบเห็นมันเมบอยู่ใกล้ๆกับไอ้หม่องที่หนุ่มจักรรัฐพัดทิ้งกำลัง กำลังใส่รอบอยู่ก็เลยตะครุบได้มาตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับพี่น้องตัวใหญ่กว่ามื้อเช้านี่แหละ เราก็ได้ตัวนี้บ่รู้เป็นคู่กันบ่รู้พี่น้อง ก็ถือได้สองแต้มถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเหยื่อ เหยื่อปลาเข็งครับนี่ครับยังดิ้นอยู่ครับพี่น้อง ปลาเข็มเราก็ใส่โฟมนะครับพี่น้องนี่เป็นเหยื่อปลาเป็นครับพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งตอน ใส่เนาะ เพราะว่ามันมีหลายสูตรพี่น้องสูตรปูเน่าก็มี สูตรบักไอ้ใส่ปลาพุงปลาหรือหัวปลา นิ้นหรือว่าปลาดุกมันก็มีหลายแบบพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ มาลองใส่สูตรนี่เบิ่งครับพี่น้องสูตร ปลาเป็นพี่น้องเพราะว่าปลาไอ้น้ำมันเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ก็เพราะว่าคันบางไหนมันน้ำมันแห้งหลาย กบมันมันก็จะมาหากินพี่น้อง เช้านี้ก็ถือว่ามาลองใส่ไว้สิบหลังพี่น้องนี่ครับสิบหลัง ก็ถือว่าได้ไปสองแต้มพี่น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ เพราะว่าได้กบเฒ่าไปสองตัวครับพี่น้องก็ได้พอประเดี๋ยวผัดเผ็ดพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเฮ็ดเมนูหยังกิน ก็ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องครับผมนี่ครับ สิบลังพี่น้อง ได้สองแต้ม ขังไปแล้วแต้มหนึ่งแล้วนี่ก็แต้มหนึ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่พันได้หักขาได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งก่อนมันจะเต้นบ่ นี่พี่น้องตัวใหญ่แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยได้ตัวใหญ่กว่าหนึ่งพี่น้องไหนเป็นคู่กันพี่น้องนี่ครับ <laughs> ถือว่าได้ เอาไป โอ้ โอ้เต้นแฮงพี่น้องเอ้ย ไปผัดพี่น้องครับครับผมสำหรับพี่น้องก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นนะครับผม เบิ่งว่าพี่หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินจั่งใดก็ไปเบิ่งนะครับผมตัวช่วงนี้ก็บ่คงบ่ได้ใส่เบ็ดแล้วครับพี่ผมคงจะหน่อยแล้วครับที่ใส่เบ็ดครับผมจะเป็นใส่ลอบกบแล้วครับช่วงนี้เพราะว่ามันมันมันเริ่มต้นหนาวแล้วครับพี่น้อง น้ำมันเริ่มแห้งแล้วกบก็เริ่มไหลแล้วพี่น้อง ก็ ไปเบิ่งครับพี่น้องว่ามันจะหมานหรือบ่หมานสำหรับมื้อนี้ก็หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็ ก็ขอกราบลาพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นนะครับผม กราบลาพี่น้องแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันๆครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง นี่ต้นหมากสังครับพี่น้อง นี่ครับ บางพื้นที่ก็ถือว่าหายากแล้วครับตัวต้นสังครับพี่น้อง ตัวว่าแถวแถวนี้มันยังพอมีอยู่ครับพี่น้อง ครับ ลักษณะรูปมันก็เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นเขียวๆพี่น้อง อันนี้เอาไป ตำส้มตำก็แซ่บแล้วพี่น้องนี่ครับ หรือว่าเอาไปแกงกับพวก ปลาข้อหรือว่าไป ไปต้มกบต้มนิ่งเสียก็แซ่บด้วยพี่น้องนี่ครับมันจะนัวครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ รสชาติเปรี้ยวไข่พวกพวกบักนาวครับพี่น้องแต่ว่ามันจะนัวกว่า พวกพวกบักสังพวกนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เป็นผลไม้พื้นเมืองพี่น้อง นะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้กบสองตัวครับ เบิ่งไว้คิดยังกินพี่น้อง นี่ครับ เมื่อบักสังพี่น้อง นี่ครับกลับบ้านครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ